เป้าหมายชีวิต ตอนที่ 8 เรื่องสังคหวัตถุ 4 เพราะมนุษย์ ไม่อาจจะพึ่งพาตัวเองได้ตลอดเวลา บางช่วงจังหวะของชีวิต เราก็ต้องพึ่งพาผู้อื่น เช่น เมื่อเราเพิ่งคลอดออกจากครรภ์มารดา ยังไงยังไงก็ต้องพึ่งพาผู้อื่น หรือช่วงที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย หรือช่วงที่เราเข้าสู่วัยชรา ก็ต้องพึ่งพาผู้อื่น หรือในชีวิตประจำวัน เราไม่อาจจะดำรงชีวิตด้วยการทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เช่น กินข้าว เราก็ต้องพึ่งพาชาวนาให้ช่วยปลูกข้าวให้ สวมใส่เสื้อผ้า เราก็ต้องพึ่งพาชาวไร่ให้ช่วยปลูกฝ้าย พึ่งพาโรงงานทอผ้า พึ่งพาโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็พึ่งพาร้านขายเสื้อผ้า เราจึงจะมีเสื้อผ้าสวมใส่เป็นต้น และเมื่อเราพึ่งพาผู้อื่นแล้ว เราก็ต้องทำตัวเราให้ผู้อื่นพึ่งพาได้ด้วยเช่นกัน สังคมจึงจะอยู่ได้อย่างสงบสุข หลักธรรมที่เป็นที่รู้จักในเรื่องนี้อย่างดีก็คือสังคหวัตถุ 4นั่นเอง มีอะไรบ้าง 1. ทาน หมายถึงการแบ่งปัน อะไรที่เรามีเหลือเฟือนะก็ต้องรู้จักแบ่งปัน หรืออะไรที่เราไม่ได้มีเหลือเฟือ แต่ผู้อื่นเขาขาดแคลนและจำเป็นกว่าเรา เราก็ตัดใจแบ่งให้ เช่น การบริจาคโลหิตเป็นต้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีเลือดเหลือเฟือนะ แต่มีคนที่เขาขาดแคลนและจำเป็นกว่า เราก็ยินดีตัดใจแบ่งให้อย่างนี้เป็นต้น เรื่องการให้หรือการแบ่งปันนี้มีเนื้อหาในพระพุทธศาสนาเยอะมาก คงไม่เอามาเล่าในคลิปวิดีโอนี้ ขอแค่เอาพุทธภาษิตมากล่าวในที่นี้ เพื่อให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านความสัมพันธ์ไว้มาก ซึ่งพุทธภาษิตนั้นก็คือ ทะทังมิตตานิคันธติ แปลว่าผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้